สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้มีเรื่องของหมอพรทิพย์โผล่มาในหน้าจอทีวีผมอีกแล้วครับท่านหลังจากที่ใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีนั้นเนี่ยแล้วก็ผมก็ได้เฝ้าติดตามไว้เฮ้ยเฮ้ยคดี จี ที สองร้อยไม้เสียบอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเฮ้ยมันจะจบลงเมื่อไหร่นะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรตอนนี้โอ้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแห่ทัวร์ลงหมอพรทิพย์ยับอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยด่วนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรนะเนี่ยทัวร์แห่ลงสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวแห่ไล่ลานสอไล่ลานจอดหรือไม่นะครับท่านหลังหมอพรทิพย์นั้นเนี่ยโพสต์ลั่นครับท่านโอดนะเนี่ยขึ้นให้การคดี จี ที สองร้อย แล้วก็คดีอัลฟาซิกอะไรประมาณนี้พร้อมน้ำตาไหลน้ำตาล่วงไว้เฮ้ยลุ้นศาลตัดสิน ยี่สิบหก มีนาคมนี้เพราะไปที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยโดนดราม่าครับท่านโดนตะเพิดไล่จากร้านอาหารอะไรที่ประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็จำไม่ได้เฮ้ยแล้วเสียงก็แตกเป็นสองเสียงนะครับท่านผู้ชมจากกระแสสังคมบ้างก็แห่ไม่เห็นด้วยนะเนี่ยกับการกระทำแบบนี้อีกบ้างหนึ่งเหรอจ๊ะอีกบ้างหนึ่งก็แห่โอ้ยทัวร์ลงสะใจอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆวันนี้ครับท่านไม่น่าเชื่อนะเนี่ยหมอพรทิพย์จะน้ำตาไหลน้ำตาล่วงลินครับท่านหมอพรทิพย์โอดไว้เฮ้ยขึ้นให้การคดี จี ที สองร้อย แล้วก็อัลฟาซิกนะเนี่ยพร้อมน้ำตากันเลยทีเดียวหน้าศาลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ศาลพระภูมินะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นศาลอะไรสักอย่างหนึ่งโดยบอกว่าเนี่ยทุกหน่วยงานถูกตรวจสอบตั้งแต่ผู้บังคับบัญชาระดับบนอะไรประมาณนี้ที่นำอุปกรณ์นี้มาใช้แต่ทำไมถึงรอดหมดคนเหล่านี้แล้วก็โวลั่นนะเนี่ยลุ้นศาลอ่านคำพิพากษา ยี่สิบหก มีนาคมนี้โดยโอ้ยสิบเก้า มกราคมปี หกเจ็ด ครับท่านหมอพรทิพย์นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าหมอพรทิพย์นั้นเนี่ยประชาชนก็แห่ถามผมมาเยอะเหลือเกินวันนี้เอ๊ะทำไมมันเด้งเยอะอย่างนี้วะเนี่ยในแชทนะครับท่านผู้ชมน้องนัทถามมีอะไรจ้าคุณพี่เนี่ยหมอพรทิพย์เคยไปเป่านกหวีดหรือไม่อะไรประมาณนี้เคยไปร่วมม็อบกปปสหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็บอกไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ที่แน่ๆพรทิพย์โอดท้อแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยโวลั่นไว้เคยโพสต์เฟซบุ๊กนั่นเนี่ยวันนี้นับเป็นวันสำคัญอีกครั้งครับท่านเพราะว่าเป็นการขึ้นศาลคดีทุจริตครั้งสุดท้ายคดีที่ปปชนั้นเนี่ยฟ้องตัวหมอพรทิพย์เรื่องไม้เสียบผี จี ที สองร้อย แต่ไม้เสียบผีไม่มีนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นึกขึ้นกระทันหันครับท่านเลยพูดไปก่อนนะเนี่ยปปชที่ฟ้องหมอพรทิพย์เรื่องคดี จี ที สองร้อย แล้วก็อัลฟาซิกนะครับท่านผู้ชมนับเป็นการทำคดีที่ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่ปี ห้าสาม จนถึงปี หกเจ็ดเฮ้ยพวกเราใช้นิติวิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์ทราบการกระทำผิดนะเนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารก็ใช้อุปกรณ์นี้ตรวจค้นด้วยตรวจสอบวัตถุละอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่มันจะตูมตามอะไรประมาณนี้โดยช่วยทำให้ผู้ปฏิบัติงานรู้สึกปลอดภัยมันปลอดภัยยังไงวะเนี่ยไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมทำให้ผู้ปฏิบัติงานทั้งหลายแหล่เนี่ยรู้สึกปลอดภัยแต่แล้วผู้ผลิตอุปกรณ์ตัวนี้ก็ถูกฟ้องในอังกฤษหมอพรทิพย์ก็ได้บอกต่อนะเนี่ยด้วยความแตกแยกทางการเมืองและก็ความเกลียดชังทุกอย่างจึงพันกันไปหมดหน่วยงานที่ใช้อุปกรณ์ตัวนี้จึงถูกฟ้องสองร้อยกว่าคนน่าจะประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจำไม่ผิดนี้อังกฤษหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจอ๋อที่อังกฤษนะครับท่านโดยหมอพรทิพย์ให้การแบบนี้ไว้เฮ้ยไม่ใช่ทำการโพสต์เฟซบุ๊กบอกเนี่ยโดยคดีนี้ มันเอี่ยวโยนการเมืองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสร้างความแตกแยกทางการเมืองความเกลียดชังทุกอย่างจึงพันอลมนอลเวงจนถึงแบบนี้หน่วยงานที่ใช้อุปกรณ์นี้ก็ถูกฟ้องสองร้อยกว่าคนต่างๆนานาบาบาบาว่ากันไปทุกหน่วยงานถูกตรวจสอบแต่กลายเป็นว่าผู้บังคับบัญชาระดับบนที่นำอุปกรณ์นี้มาใช้รอดหมดยกเว้นหมอพรทิพย์คนเดียวมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรอ๋อยังไม่มีมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรยังไม่มีนะครับท่านยกเว้นหมอคนเดียวที่ถูกกล่าวหาราวกับว่าทำชาติเสียหายด้วยการใช้เครื่องมือตัวนี้พวกเราถูกฟ้องสิบกว่าคนแต่บางคนคดีขาดอายุความเลยรอดไปนะครับท่าน โอ้ยก็มีการสาธยายนะครับท่านผู้ชมยาวยิ่งกว่าเรียงความกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมเอาท่อนสุดท้ายมาเลยโดยก็ได้มีสิ่งที่อยู่ในใจหมออีกมากมายโดยเฉพาะความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับพวกเราซึ่งก็คือพวกของหมอพรทิพย์นั่นเนี่ยโมเฮ้ยความยุติธรรมอะไรประมาณนี้ไม่เกิดขึ้นกับเรา แต่สิ่งที่พูดต้องไม่ใช่เช่นนั้นหน้าศาลนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้หมอจึงเลือกที่จะบอกศาลว่าพวกเราทุกคนเสี่ยงอันตรายลงไปทำงานในสถานการณ์อันตรายก็เพราะหวังอยากให้การทำร้ายการทำลายผู้คนยุติและก็ต้องไม่มีแพ้อะไรประมาณนี้นะครับท่านเอาแต่วันก่อนเพิ่งมีนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่เกี่ยวกับหมอพรทิพย์ครับท่านที่อรันอะไรประมาณนี้ทีมงานทั้งหมดถูกฟ้องล้วนเป็นบุคลากรรุ่นใหม่ที่ลงไปทำงานกับหมอด้วยความกล้าหาญเสียสละความศรัทธาในตัวหมอไม่มีใครคิดคดทุจริตเลยอะไรประมาณนี้แม้ศาลไม่จดเรื่องนี้แต่ก็เชื่อว่าได้รับความเห็นใจจากในใจของหมออะไรประมาณนี้ที่ได้ให้การพร้อมกับหลั่งน้ำตานะครับท่านผู้ชมให้การพร้อมน้ำตากันเลยทีเดียวสู้เพื่อความยุติธรรมให้คนอื่นมาทั้งชีวิตเมื่อต้องต่อสู้เพื่อความยุติธรรมให้ตัวเองบ้างมันจึงรู้ซึ้งยิ่งหมอยังคงเชื่อในหลักการทำความดีเกี่ยวอะไรกันวะหมอยังคงเชื่อในหลักการทำความดีกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องและยังยังคงมุ่งมั่นเดินในทางธรรมตลอดไปนะครับท่านผู้ชมพบกันพบกันวันไหนพบกันยี่สิบหกมีนาคมนี้ที่ศาลจะอ่านคำพิพากษาในคดีนี้นะครับท่านเอาไปที่จับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยไม่รู้ว่าจะออกมาอย่างไรนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆตอนนี้ผมเริ่มจำได้เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เวลาผ่านมานานเหลือเกินก็มีคนออกมาทัวร์ลงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบ้างก็บอกนะเนี่ยยังจำได้เลยวันที่ไปออกรายการช่องสามของคุณสรยุทธ์ตอนเย็นหมอควรจะออกบอกมาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันใช้ไม่ได้จริงหรือไม่นะครับท่านอันนี้ต้องเติมไว้ดักก่อนครับท่านยืนอยู่ฝั่งอาจารย์เจษฎาไม่ใช่ไปรองรับว่ามันใช้ได้จริงอะไรประมาณนี้สมควรแล้วครับที่จะโดนทหารหักหลังหรือไม่นะเนี่ยเอ้ยไม่มีนะครับท่านผู้ชมเรื่องแบบนี้ไม่มีแล้วเนี่ยผมขอโต้คอมเมนต์นี้เอ้ยตรงไปตรงมาแต่แรกก็รอดแล้วนะครับท่านคนก็มาตอบยาวไปเรียงความกันเลยทีเดียวบ้างก็บอกตอน present นะเนี่ยยังยืนยันเหลือเกินใช้ได้ผลสมควรแล้วที่ต้องเจอแบบนี้เหมาะสมนะครับท่านบ้างก็บอกเป็นกำลังใจให้หมอพรทิพย์อะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้หมอพรทิพย์บอกนะเนี่ยเฮ้ยมันเป็นการเมืองเนี่ยไม่รู้เหรอคดีมันเลยพันอลวนอลเวงไปหมดเลยคดีทางการเมืองที่ไหนจ้าไม่รู้เกี่ยวกับไทยหรือเปล่านะครับท่านแต่โยงไปถึงอังกฤษกันเลยทีเดียวเพราะไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมว่าผลคดี ยี่สิบหก มีนาคมนี้จะออกมาเป็นอย่างไรหมอพรทิพย์จะรอดหรือหมอพรทิพย์จะร่วงนั้นก็ต้องติดตามครับท่านหลังจากที่ก่อนหน้านี้ชั่วครู่ชั่วยามนะครับท่านผู้ชมเมื่อไม่นานมานี้เกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยก็ได้โดนไล่นะครับท่านผู้ชมออกจากร้านอาหารอะไรทำนองนี้หมอพรทิพย์โดนไล่ครับท่านดังข้ามโลกกันเลยทีเดียวเออแล้วก็มีการแฮชแท็กนั้นเนี่ย save ไล่หมอพรทิพย์ครับท่าน ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมหลังจากไปเป็นสวไว้เฮ้ยแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศทริปตามล่าแสงเหนือก็โด่งดังชั่วข้ามคืนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่หมอพรทิพย์โดนตะเพิดอะไรประมาณนี้อันนี้ผมก็ไม่ออกความเห็นนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรถึงขั้นออกมาเปยเลยนะเนี่ยโดยหัวข่าวส่งเข้าประกวดครับท่านเอออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวหาไม่เจอหมอพรทิพย์ให้การกับศาลทั้งน้ำตานะครับท่านผู้ชมพรทิพย์โผล่หัวกระบาลไว้เฮ้ยเผยขึ้นให้การศาลในคดี Gt สองร้อยทั้งน้ำตาเกินเลยทีเดียวรู้ซึ้งตอนนี้เมื่อต้องสู้เพื่อความเป็นธรรมให้ตัวเองนะครับท่านโวลั่นหลังจากสู้ให้คนอื่นมานานอะไรประมาณนี้แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าความยุติธรรมในประเทศนี้จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่นะครับท่านยังมีอยู่หรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้เว้ยก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆจับตามองหมอพรทิพย์หรือจะไม่จับตามองนั้นก็แล้วแต่นะครับท่านแต่อันนี้คือลูกหยีกวนครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้สินค้ามีมากมายหลายหลากนะครับท่านผู้ชมลูกพุนแอลมอนลูกหยีกวนลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์สั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านหรือว่าสแกนไอ้ตรงนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านลูกพุนมีต่างๆนะครับท่านผู้ชมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชมสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็ขอขอบพระคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ข้ามผ่านเรื่องหมอพรทิพย์ไปนะครับท่านตอนนี้หลังจากออกมาโพสต์เฟซบุ๊กไว้เฮ้ยท้อเศร้านะเนี่ยถึงกับขั้นร้องไห้หน้าศาลกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอะไรประมาณนี้แล้วได้รับความเห็นใจไหมจ๊ะบ้างก็ให้ความเห็นใจนะครับท่านผู้ชมแต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่ผมไปเอ้ยไปใส่เกือกนะครับท่านผู้ชมต้องเรียกแบบนี้แล้วเนี่ยเพราะเราต้องเป็นคนสาระและยังไงต่อโอ้ยส่วนใหญ่นี้เป็นเชิงในทางลบกับหมอพรทิพย์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่าไอ้โบ้เสกสกลครับท่านนักร้องเสียงดีทรพีเนรคุณถามทำไมเหรอจ๊ะเขากลับมาแล้วนะครับท่านแล้วก็ได้ไปทำการสร้างหนังกกอกสวรรค์กกอกอะไรทำนองนี้ไม่รู้ว่าโยงไปถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับน้องชมพู่ลุงพลอะไรด้วยหรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจเกิดอะไรขึ้นจ้าทัวร์แห่ลงยับไม่หยุดยั้งอีกแล้วเว้ยเฮ้ยภาพยนตร์หนังนะเนี่ยเรื่องสวรรค์บ้านกกอก สวรรค์บ้านนอกกกอกเออแห่ถามแล้วเนี่ยยังจะกล้าเอาเข้าโรงฉายอีกหรือกลายเป็นตำนานอีกครั้งนะครับท่านสำหรับแรมโบ้เสกสกลหลังจากหายหัวกระบาลไปชั่วนาตาปีแล้วก็ตอนนี้โผล่หัวกระบาลกลับมาแล้วแล้วก็เกิดอะไรขึ้นต่อก็ได้โดนทัวร์ลงยับนะครับท่านหลังจากที่ไปสังสร้างสรรอะไรวะเนี่ยทำหนังนะครับท่านผู้ชมสวรรค์บ้านนอกกกอกแต่งานนี้ทัวร์ลงยับเลยครับท่านชาวเน็ตลั่นนั่นเนี่ยจังหวะเลวร้ายแบบนี้สถานที่โด่งดังจากความตายของเด็กคนหนึ่งนั่นเนี่ยยังจะกล้าเอามาเข้าโรงฉายอีกเหรอนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้เริ่มจะเป็นกระแสดราม่าหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชมกระแสแบนหนังเรื่องนี้นะครับท่านโอ้ยโบเสกสกลจะเป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ยหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนี้ดูโบ ไอ้โบเสกสกลสิว่าเฮ้ยเฮ้ยถ้าเกิดเมื่อกี้หลุดโบอีสานไปก็ต้องขอคารวะนะครับท่านผู้ชมขออภัยมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวกูลืมอีกแล้วเดี๋ยวโดนประท้วงอีกหลังจากอ่าหนังเรื่องนี้เตรียมทำท่าจะออกนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีความเห็นมากมายหลายคนมองว่าไม่เหมาะสมเช่นในขณะนี้ก็มีคดีอยู่นะครับท่านผู้ชมยังไม่จบสิ้นเลยอะไรประมาณนี้อะไรดลใจให้ทำหนังพี่เลนแบบนี้ครับผมอยากทราบจริงๆคิดดีแล้วใช่ไหมเป็นต้นนะครับท่านไม่ใช่ต้นงิ้วนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นต้นนี้คือการจบประโยคครับท่านไอ้สวรรค์บ้านกกอกนะครับท่านผู้ชมแต่จะเป็นนรกของโบอีสานหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองขณะที่ผู้กำกับบอกเว้ยเฮ้ยทัวร์อย่าเพิ่งมาลงนะเนี่ยวอนได้ไหมถามวอนไอติมหรือเปล่าบอกไม่ใช่ว่ะวอนให้ประชาชนมาดูก่อนนะครับท่านผู้ชมกูงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้ยหลังจากชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมได้พยายามผลักดันนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยที่เคยออกไปเป่านกหวีดเป่าปี๊ดเป่าปี๊ดและรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชวนหลีกภัยก็อย่ายิ้มท่านอีกคนนึงก็ไปนะเนี่ยเฮ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากที่ชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมได้เสนอชื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคนะครับท่านเมื่อกี้ถ้าเกิดเสนอชื่อเป็นนายกนั้นถ้าเกิดพูดผิดไปต้องขออภัยนะครับท่านมันรวบรัดไปหน่อยเมื่อกี้แล้วเกิดอะไรขึ้นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ไม่น่าทำอย่างนี้เลยนะเนี่ยหักหน้าชวนหลีกภัยโดยการลาออกกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าสอยุ่งการเมืองตลอดชีวิตหรือไม่ครับท่านเป็นคำถามที่โอ้ยเข้ามาในหัวกระบาลผมอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมจากประชาชนหลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวโดยเรื่องด่วนครับท่านหรือไม่ด่วนนั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้อภิสิทธิ์เว้ยเฮ้ยสอจะได้งานใหม่แล้วครับท่านโดยสหพัฒนพิบูลนะครับท่านผู้ชมแต่งตั้งอภิสิทธิ์เว้ยเฮ้ยนั่งรองประธานบอร์ดนะครับท่านโดยสหพัฒนพิบูลครับท่านธุรกิจจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคของตระกูลโชควัฒนาแต่งตั้งนายอภิสิทธิ์ครับท่านหลังจากลาออกจากการเป็นสมาชิกประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้ดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการแล้วก็เป็นกรรมการนะครับท่านผู้ชมมีผล สิบเก้า มกราคมนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่าเอ๊ะสถานการณ์ตอนนี้นะเนี่ยประชาธิปัตย์ก็กากไปเรื่อยๆแล้วเว้ยเฮ้ยหวังจะให้อภิสิทธิ์เนี่ยกลับมาช่วยกู้ศรัทธาเว้ยเฮ้ยหลังจากได้หัวหน้าพรรคชุดใหม่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นที่ถูกใจของบรรดาแม่ยกพ่อยกประชาธิปัตย์นะเนี่ยหลายคนก็ออกจากประชาธิปัตย์ไปเยอะเลยแล้วตอนนี้ชวนหลีกภัยเป็นอย่างไรจ้าชวนหลีกภัยก็ยังคงออกมายืนยันนะครับท่านผู้ชมเมื่อหลายวันก่อนพรรคเราเป็นพรรคสถาบันทางการเมืองอะไรประมาณนี้มึงงั้นอยู่ไม่ได้ถึงเจ็ดสิบเจ็ดปีหรอกเฮ้ยแล้วก็พรรคเราเนี่ยไม่ซื้อเสียงพรรคเราไม่โกงสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าผมก็เจ็บปวดใจนะเนี่ยทำไมสสประชาธิปัตย์ชื่อนางคนหนึ่งแล้วเว้ยจำชื่อไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วจ้าเนี่ยก็โดนใบแดงใบแดงเลยนะครับท่านผู้ชมกกตให้ใบแดงครับท่านใบแดงโดยไม่ต้องเหลืองก่อนนะครับท่านผู้ชมซ้ำร้ายโดนดับสองใบดำใบแดงอีกรอบหนึ่งครับท่านสอตัดสิทธิ์นั้นเนี่ยโดยเขียนหลายข่าวเลยนะครับท่านผู้ชมหลายสำนักข่าวกันเลยทีเดียวเฮ้ยเด็กสสเอ้เด็กผู้สมัครอดีตสสประชาธิปัตย์จ่ายเงินซื้อเสียงจ่ายเงินซื้อเสียงแบบนี้ได้เข้ามาเป็นสสหรือไม่ได้ใช่หรือไม่ไม่ได้นะครับท่านสอบตกไว้ตายแล้วตายแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะก็มีการตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมไปถึงคุณชวนหลีกภัยนั่นเนี่ยตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อหลังจากอภิสิทธิ์ก็เคยลั่นนะครับท่านผู้ชมกรีดเลือดตัวเขาเองนี้ก็เป็นสีฟ้า และเครือนี้มันเป็นสีฟ้าหรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจโอ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมยุคของประชาธิปัตย์ใกล้จะล่มสลายแล้วหรือไม่หลังจากตอนนี้อภิสิทธิ์ก็บอกกูไม่ คงคิดในใจนะครับท่านผู้ชมจะบอกไม่ได้เดี๋ยวเป็น fake news เฮ้ยกูไม่อยู่แล้วดีกว่าวะเนี่ยชวนหลีกภัยเอ้ยมันตีกินเราหรือเปล่าวะเนี่ยเสนอชื่อเราแบบนี้อภิสิทธิ์ก็ได้ออกมาลั่นตอนนั้นนะเนี่ยโดยถ้าเกิดผมรับเป็นหัวหน้าเนี่ยก็เสียถ้าเกิดได้เป็นแล้วถ้าเกิดไม่ได้เป็นล่ะไม่ได้เป็นก็เสียอีกนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นลาออกดีกว่าครับท่านก็ปิดตำนานอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวว่าไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านภูมิใจไทยนั้นเนี่ยก็ได้มีคำถามต่างๆนานาเว้ยเฮ้ยว่าจะสอดโดนยุบพรรคอีกไหมวันนี้ทั้งอะไรวะเนี่ยทนายอั๋นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เมื่อวานเมื่อวานซืนนั้นเนี่ยรู้สึกว่านายศรีสุวรรณครับท่านเอ๋ยไปร้องนะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้ศรีนั้นไม่รู้ว่าไปร้องที่ไหนแต่วันนี้มาอีกแล้วโดนอีกแล้วครับท่านทนายอั๋นยื่นกกตนั้นเนี่ยขอศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคภูมิใจไทยปมศักดิ์สยามถือหุ้นอะไรประมาณนี้แล้วมันเกิดดราม่าอะไรขึ้นต่อจ้าวันนี้โดยวันนี้นะครับท่านผู้ชมมีคนแห่คาดการณ์ครับท่านหลังจากที่แฟนของลูกอนุทินนะครับท่านผู้ชมคุณเพลงชนทิชาหรือว่าชนทิดาอะไรสักอย่างหนึ่งลูกของใครแล้วว่านามสกุลอัศวเหมนะครับท่านผู้ชมลืมแล้วเว้ยเฮ้ยกระทันหันนะครับท่านผู้ล่วงลับไปแล้วนั้นเกิดอะไรขึ้นด่วนครับท่านเพลงชนทิดาหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยเปิดใจครับท่านหลังจากลาออกจากภูมิใจไทยไม่ขอนั่งสสปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านผู้ชมลั่นนั้นเนี่ยขอเคียงข้างแม่ดูแลสมุทรปราการโอ้ยก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าหลังจากนี้นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยสาเหตุที่คุณเพลงลาออกเนี่ยเพราะหวั่นว่าพรรคจะโดนยุบหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดโดนยุบมันจะเกิดอะไรขึ้นจ้ามันก็อาจจะโดนตัดสิทธิ์ไปด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้มีการเทียบเคสนะครับท่านเฮ้ยแบบนี้นะเนี่ยมันจะต้องจบแบบอะไรวะเนี่ยพรรคอนาคตใหม่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีการ เอ่ยอ้างเอ่ยอ้างเอ้ยกูเกือบจะลืมไปแล้วเว้ยเฮ้ยช่วงนี้ต้อง save ตัวเองหน่อยเอ่ยอ้างมานะเนี่ยบอกว่ามีการโอนเงินสักอย่างหนึ่งจากศักดิ์สยามมาเข้าพรรคภูมิใจไทยจากกุยบุรีอะไรประมาณนี้ผมไม่เชื่อเว้ยเฮ้ยใครมาบอกแบบนี้นะเนี่ยผมจะยอม ไม่ได้เออเออยอมได้หรือยอมไม่ได้เออไม่แน่ใจแล้วก็ลาออกไปเคียงข้างแม่แล้วนะครับท่านผู้ชมอืมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยสถานการณ์ข่าววันนี้นั้นมันอีลุงตุงนางสังกะขอบนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่รู้จะสังกะขอบหรือไม่ครับท่านโดยเศรษฐาทวีสินนั้นเนี่ยอาจจะอ่วมอรไทยหรือไม่เว้ยเฮ้ยตอนนี้เศรษฐาโผล่รับนั้นเนี่ยอาจจะต้องเลื่อนการแจกดิจิตอลวอลเล็ตไปก่อนจากเดิมพฤษภาคมยันเดินหน้าโครงการต่ออะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าจะต่อไปถึงไหนนะครับท่านผู้ชมจะได้สำเร็จหรือไม่เนี่ยเศรษฐาครับท่านนายกรัฐมนตรียอมรับอาจต้องเลื่อนโครงการเลื่อนโครงการดิจิตอลวอลเล็ตออกไปก่อนจากเดือนพฤษภาคมย้ำครับท่านไม่คิดขั้นจะต้องใช้งบประมาณปีหกแปดยืนยันเดินหน้าโครงการต่ออะไรประมาณนี้โดยโครงการนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดทำไม่สำเร็จนี้ก็จะเสียหายอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวสำหรับอะไรจ้าสำหรับเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ก็ต้องเติมไว้ก่อนครับท่าน โอ้เฮ้ยแบบนี้นะเนี่ยคุณไหมศิริกัญญาเฮ้ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมเคยออกมาลั่นนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยสำเร็จจะไปบวชโกนหัวบวชอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมเริ่มจำไม่ค่อยได้แล้วแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้จ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครั้งหนึ่งผมเคยทำเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตไว้เฮ้ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะเนี่ยเฮ้ยคนอยากจะได้เงินใช่ไหมหมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้โอ้ยเวรเอ้ยควายไม่รู้ใครเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็ต้อง let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่านโดยผมอยากจะได้ไม่อยากได้นั้นไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่เงื่อนไขผมไม่เข้าที่จะได้ครับท่านเอาแค่นี้พอก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ครับท่านกากมรสุมหนักไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมผู้ว่าราชการกทมหลายคนก็ถามนะเนี่ยเฮ้ยทำไมคุณพูดว่าผู้ว่าราชการกทมอะไรประมาณนี้เอ้ยอันนั้นมันเป็นสำเนียงสมัครสุนทรเวชนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านทั้งหลายผมสมัครสุนทรเวชอดีตผู้ว่าราชการกทมที่ได้คะแนนเสียงล้านเศษกว่านั้นโดยแต่ก่อนทำได้เหมือนกว่านี้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เริ่มหลงลืมเสียงนี้ไปแล้วแต่ไม่ใช่ประเด็นไว้เฮ้ยโดยตอนนี้ครับท่านทัวร์แห่ลงชัชชาติสิทธิพันธ์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากที่ได้เห็นภาพนะครับท่านผู้ชมเข้าไปไหว้ประยุทธ์จันทร์โอชาครับท่านตอนนี้ก็ได้ดิบได้ดีแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้ไปอยู่ในที่ที่ดีแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะก็ได้มีการผุดจากโซเชียลนะเนี่ยอันนี้ผมต้องเฮ้ยทำไงดีวะกูจะพูดอะไรต่อดีวะเนี่ยไปไม่ค่อยถูกแล้วนะครับท่านผู้ชมได้มีภาพของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยไหว้ประยุทธ์แบบนอบน้อมมากเลยอีกนิดเดียวก็จะคล้ายๆกับนายปูอัดแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าอืมไม่มีการโค้งอ่ะถ้าโค้งอย่างเดียวอะไรประมาณนี้เป็นการไหว้แบบนอบน้อมมากนะครับท่านผู้ชมสังคมก็แตกเป็นสองเสียงเนี่ยตอนนี้คุณประยุทธ์เข้าไปได้ดีแล้วเห็นไหมเนี่ยตอนนี้ตู่อันไตมันไปได้ดีแล้วเอ้ยไม่ใช่ประยุทธ์มันไปได้ดีแล้วนะครับท่านเนี่ยการไหว้ก็เป็นเรื่องปกติอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จริงนะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็ไปส่องคอมเมนต์นะเนี่ยผมอยากจะห้ามชาวเน็ตใจเย็นๆกันไว้ก่อนนะสันติไมตรีกันได้ไหมแล้วเขาก็บอกไม่ได้แล้วยังไงต่อเขาก็คอมเมนต์ต่อนะเนี่ยไหว้แบบนี้โอ้ยทำไมทำไปได้นะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ท่านทั้งหลายเห็นหรือยังครับท่านหลังจากที่ได้มีภาพออกมานะครับท่านผู้ชมชัชชาติสิทธิพันธ์เข้าไปสวัสดีปีใหม่ประยุทธ์อะไรประมาณนี้แล้วก็ไหว้แบบนอบน้อมเกินเหตุนะครับท่านเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นในโซเชียลนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกแถลงเรียงไขตรงนี้ครับท่าน ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้สุดงงนะครับท่านผู้ชมหลังจากสรยุทธ์ครับท่านได้ทำการทำโพลนะเนี่ยแล้วก็มีการเปิดผลโพลครับท่านถามลูกเพจนะเนี่ยแห่ตอบคำถามหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยวิกฤตหรือไม่วิกฤตพบว่า สองจุดสี่ แสนรายมาทำโพลนี้นะครับท่านผู้ชมมาร่วมตอบโพลนี้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ชี้ตอนนี้เศรษฐกิจไทยวิกฤตแล้วก็ที่มันงงตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสรยุทธ์นะเนี่ยเจอเพจปลอมเยอะแยะมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแต่ว่าไอ้ที่มันทำให้สังคมงงนะครับท่านผู้ชมได้มีภาพครับท่านจากใน YouTube หรือ Facebook ก็ว่าเออน่าจะใน Facebook นะครับท่านได้มีภาพเว้ยเฮ้ยสรยุทธ์นะเนี่ยเขาก็เข้าไปติ๊กด้วยเศรษฐกิจยังไม่วิกฤตโอ้โหชาวเน็ตก็แห่ตั้งคำถามต่างๆนานาเลยเฮ้ยอันนั้นมันใช่คุณสรยุทธ์ตัวจริงหรือว่าเป็นคุณสรยุทธ์ตัวปลอมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้สรยุทธ์สุทัศนจินดาครับท่านหลังจากที่แพลตฟอร์ม ทวิตเตอร์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าแอปพลิเคชัน X อะไรประมาณนี้ซึ่งทำการเปลี่ยนชื่อไปแล้วนั้นตอนนี้โดนสวมสิทธิ์ครับท่านโดยสมมุติเพจ Nut View นะครับท่านผู้ชมโดย Nut View สมมุติไปทำในทวิตเตอร์แล้วยังไงต่อจ้าแล้วมันก็มีไอตัวปลอมมาทำนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายสรยุทธ์กำลังจะไปซื้อไอเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับท่านผู้ชมเดือนสี่ร้อยบาทอะไรประมาณนี้สุดท้ายไม่ทันว่ะแล้วยังไงต่อโดนไอตัวปลอมตัดหน้าไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะโดน อะไรขึ้นหรือไม่นะครับท่านแล้วก็สรยุทธ์ก็ยังกังวลเล็กน้อยถึงปานกลางเอ้ยถ้าเกิดแบบนี้นะเนี่ยไอเพจที่เพจปลอมที่มันไปขอเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับท่านไอเครื่องหมายติ๊กถูกนี้เหมือนกับเครื่องหมาย YouTube ของผมนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดช่องเกิน เอ่อที่มันรองรับแล้วอะไรประมาณนี้เกิน หนึ่งแสนคนติดตามไปแล้วนี่มันจะได้เครื่องหมายนี้แต่ว่าไอ้ YouTube เนี่ยได้มาฟรีๆแต่ว่าสรยุทธ์นี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านเตรียมแจ้งความแจ้งความกันอยู่ตอนนี้โอ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ต้องไปให้กำลังใจหมอพรทิพย์กันหน่อยนะเนี่ยอย่าไปมัวแต่ทัวร์ลงกันได้ไหมเนี่ยเห็นไหมหมอพรทิพย์เขาเป็นคนดีใช่ไหมวะอ๋อไม่มีเขียนในนี้แต่เขาเป็นคนดีจริงนะเนี่ยเห็นตอนนี้ลั่นเข้าทางทำค้ำจุนโลกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยหมอพรทิพย์โอดขึ้นให้การศาล Gt สองร้อย คดีอะไรประมาณนี้พร้อมน้ำตาล่วงไหลกันเลยทีเดียวต่อหน้าศาลโวลั่นนะเนี่ยลุ้นตัดสิน ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับท่านผู้ชมถึงขั้นน้ำตาซึมน้ำตาล่วงกันเลยทีเดียวแล้วก็หวังนะเนี่ยศาลคงจะรับฟังหรือไม่รับฟังไม่รู้แต่ในใจศาลคงจะรับรู้ถึงจิตใจอันบริสุทธิ์ของหมอเฮ้ยถึงกับขั้นหลั่งน้ำตาแล้วนะครับท่านผู้ชมผมจึงต้องขอตัวไปก่อนครับท่านถามมึงจะไปไหนเอาทิชชู่นะครับท่านไปยื่นให้หมอพรทิพย์นะเนี่ยซับน้ำตาก่อนได้ไหมแต่อย่าเพิ่งมาผ่านนะหมอผมยังอยู่อีกยาวโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเป็นสถานการณ์ที่น่าจับจ้องอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน